บ้านสวยทำเลดีติดถนนพร้อมเข้าอยู่ พิกัดสันผักหวานหางดง 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ มาชมด้านในตัวบ้านกันค่ะ ด้านในบ้านห้องโถงกว้างโล่งโปร่งสบาย อากาศถ่ายเทสะดวก ห้องนอนชั้น 1 โล่งกว้าง พื้นที่ใช้สอยเยอะ ห้องน้ำส่วนกลางแยกโซนแห้งเปียกชัดเจน สะดวกต่อการใช้งาน ใช้วัสดุเกรดดีมีคุณภาพ ถัดมาขึ้นไปดูชั้น 2 กันนะคะ ด้านบนชั้น 2 มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มาดูห้องนอนใหญ่กันค่ะ ห้องนอนใหญ่โล่งกว้าง มีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำตกแต่งสไตล์โมเดิร์น ใช้วัสดุเกรดดีมีคุณภาพ ถัดมาเป็นห้องนอนเล็กนะคะ ห้องนอนเล็กก็มีห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันค่ะ ห้องน้ำใช้วัสดุคุณภาพดีเกรด A ต่อมาเป็นครัวนะคะ ครัวแถมฟรีเคาน์เตอร์ครัว สนใจติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ